สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับLuiNee Channel เหมือนเดิมครับผม เมื่อนี้มีเมนูอย่างตำบักทั่วครับผม ตำบักทั่ว เผ็ดเผ็ดแล้วก็มีปลากระแยงนี่ครับปลากระแยงฮ่องกงเด้อแล้วก็หมูหวานครับผมนี่ กินข้าวครับกินข้าว ผักกะมี ไอ้ ดอกกระเจียวครับ อันนี้ของไทยครับมาจากไทยครับ เคยเป็นซื้อมาจากเกาหลุงสิ เมนูก็เหมือนเดิมครับ ผักก็มีแค่นี้แหละครับ ผักข้างเคียง แล้วก็มีข้าวเหนียวเพราะว่ามันจะกินข้าวมื้อนี้ ไอ้บักโมเหมือนเดิมครับบ่กินหลาย เอามาแก้เผ็ดครับผม มากินกันเลย เอาแม่ยาย
มามาสวัสดีจ้า วันนี้มากินตำบักถั่วนะจ้าเด้อ
เอาจาน
บ่ลุยมือเลยแซ่บเด้อ
มื้อนี้เอ้ยไม่กินข้าวน้ำครับมื้อนี้
เอากินกินอย่าเว้าดูเอามาเด้อยังก่อ Channel ยังก่อ
เอา เว้าหลายๆจ้ะ LuiNee Channel
เลยนี่ Channel FC FC
FC
โอ้มื้อนี้เขากล้องคือสั่นจังซี่เขาเหนียวพันนี่เนาะ จ้าโอ้ มาเด้อจ้ามาเด้อแซ่บเวอร์ผู้ใดตำวะนี่น้อง
คำ
มาเด้อ FC FC เลยนี้มาเด้อ มากินข้าวน้ำน้องมื้อนี้
ครับคำใหญ่ๆเลย ยังไงเวลาไปไหน
มาเด้อจ้ะพี่
ไปเรื่อยๆ หมูหวาน
ปลากระแงงฮ่องกงจ้า ตัวบักแงง
อันลวกกับมีครับอันนี้อันสดอันลวกกับมีนะครับทั้งลวกทั้งสด
แต่บักทั่วแซ่บแซ่บพ่อแม่พี่น้อง
ดอกกระเจียว
ทำยังไงโดดเดี๋ยวมันจะเสียเร็ว
มันจะร้องเปล่า
แซ่บแซ่บแซ่บ
กระดาษไหม
หายังต่อ
กระดาษ
ก็ คุยยังไงเขาไม่งั้นมันจะเบิด
โอ้ยกินได้แค่อิ่มนะคะพี่น้อง
มาเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อ FC เลยนี้น่ะมากินข้าว ทำยังไงอะจ้ะยัดเข้าไปโลด
มองได้มันจะแซ่บดิ ชูครับ
เนี่ยอันนี้ก็กัดอาปากกว้างๆก็อ้าเอา
งออย่างเดียวเหรอผม
แซ่บแซ่บแซ่บมาเด้อจ้ะมาเด้อมาเด้อมาเด้อ กินมื้อนี่อาจารย์ก็แซ่บคนอีสานบ้านเฮากินมื้อก็แซ่บ ปลาก็แซ่บ
เมื่อวานเอาไปตบท้ายมันก่อน
แล้วเนี่ยกินดิบก็ได้ผักกระเจียวเอามาจากสั่งมาจากไทยแหละจะไปซื้อ เขาเก่ง มันจะเป็นที่ขายของของคนไทยไปซื้อ เขาจะห้องว่าเกาลุนซิตี้ คนไทยร้ายไปแต่ไหน มื้อหน้าว่างๆ จะให้LuiNeeพาไปไทย เอาลุงซิตี้หมองซื้ออาหารไทยจ้ะ
ส่วนคนไทยอยู่ อาหารไทยไม่เบิดน่ะ ขามันจะแข็ง มันคุยกันครับ
โอ้ยกินดิบไม่ได้แล้วเพียงพี่น้องมันหยาบ เข้าปากก็ไม่ได้แค่ความก็รู้ต้นเนี่ย
ขาดอกกระเจียวแข็ง
ถ้าจะกินแซ่บๆต้องลวกจ้ะกินดิบไม่ได้มันแข็ง
เนื้อลวก
มันเป็นดอกกระเจียวเลี้ยงดอกกระเจียวไอ้เลี้ยงเองไม่ได้ไปหาแบบธรรมชาติ
ดอกกระเจียวปลูก
ปลูกอ่ะ
เนื้อลวกลวกกับมีลวกเลย
แต่ว่าสิแซ่บกว่ากันสิหวานกว่ากันจ้ะ ปลากระแยงฮ่องกงโอ้ตัวบักไงบ่คือปลากระแยงไทยปลากระแยงไทยตัวท่วมนี่ ปลากระแยงฮ่องกงเห็นบ่ไปพามาพี่น้องเบิ่งบ่เบิ่งหัวมันบ่ ตัวบักไงนึงจ้ะ
เผ็ดแล้ว
ครับยังไง เขาของเขาก็ซาใจ สองเอ้ยน้องกินอ้างนาอย่าให้บาปแล้วจ้ะเด้อ
หิวหิว เบาๆผมให้เอ้ยผมเบารถหิว
แซ่บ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 ตำบักทั่วแซ่บ แซ่บปากก็แซ่บ คุยคำยังไงจ้ะตำบักทั่วไม่ใช่บ่เบิด
แซ่บเลย จวดจวดเลย
ออสการ์มาสวัสดี FC นันนีหน่อยเร็ว มาสวัสดี FC นันนีหน่อย ทางนี้เลยเร็ว มาทางนี้มาทางนี้สวัสดีครับFC นันนีเดี๋ยวเร็ว
สวัสดีครับ
เอาใต้สิวๆแล้วลูก
ไปละ อย่าไปจับอย่าไปจับลูก โอเคค่ะ
จะไม่ยังหิวปอบลงอะไรบุญเนี่ย FC ปอด FC นั่นนะจ๊ะ กินเสียงดังก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยของแซ่บของมักของอีสานแบบนี้ต้องกินเสียงดังๆ
กินบ่เสียงดังมันบ่แซ่บ
อย่าว่ากันเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่แหละคนอีสานบ้านเฮาเนี่ยก็จะกินแบบดังกรอบกรอบกรอบมันเนี่ย เก็บสีเจ้าจะกินข้าวร้านแก่นคอตายเลยพี่สิว่า
เอาล่ะ
เป็นยังไงเนาะบ้านเฮาพี่น้องทั้ง ทั่วอยู่ทั้ง ของไทยอ่ะโควิดเนี่ย
ช่วงโควิดก็ดูแลเจ้าของครับ save เจ้าของ
ดูแลเจ้าของเด้อ ก็ขายแน่อยู่ฮ่องกงก็ขายแน่จ้ะ ว่าปานใดฮ่องกงเขาเอาอยู่ รู้ไหม ลา ร้านจะบอกร้าน
เอามาติดอิ่มแล้วติ
โอ้เพราะทำในลาวเนี่ยเก็บซีเพื่อเขาเจ้าจะกินหิวเขาน้ำเอาพ่อได้หอมปากหอมคอเนี่ยบอกเอฟลาเอฟซีด่ะ
เอาเดี๋ยวเนี่ยจะค้ำเนี่ย เอาเรื่องถามก่อน
ได้น้อง
แซ่บจริงๆแซ่บครับ พอแล้วครับ
เอากันละจ้า FC เลยนี้จ้ะ
สวัสดีครับ
แล้วไปก่อน
ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เด้อครับของLuiNee Channel ครับถ้ากินบ่สุภาพขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ทุกคนนะครับเพราะแค่นี้แหละครับคลิปนี้สวัสดีคร
คัรับสวัสดีครับ
บ